สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สามก๊ก Parallel กันอีกแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ เราจะมาวิเคราะห์กันถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของขงเบ้ง จากสามก๊กจีหรือว่าจดหมายเหตุสามก๊กนะครับ เราจะไม่พูดกันถึงเรื่องของเทพพยดาฟ้าดินบาปบุญคุณโทษที่ขงเบ้งเคยพร่ำพรรณนาเอาไว้ว่าตัวเองเนี่ย ทำกลศึกฆ่าคนทั้งเผาทั้งน้ำท่วม ทำให้คนตายมานับร้อยนับพันหรือเป็นหมื่นคน อันนี้เราจะตัดทิ้งไปนะครับ โดยที่เราจะยึดหลักจดหมายเหตุสามก๊ก ที่เล่าเอาไว้ว่าขงเบ้งตายยังไง แล้วก็เพราะสาเหตุอะไรจากนักวิชาการในยุคหลังนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะครับว่า ขงเบ้งเป็นคนยังไงสมัยหนุ่มๆ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าขงเบ้งเนี่ยเป็นชาวอำเภอหยางตู นะครับในเมืองหลางหยา ในเขตมณฑลซานตงหรือว่าในแคว้นเกงจิ๋วนั่นเอง กล่าวกันว่า ตอนมีชีวิตเนี่ย ขงเบ้งสูงประมาณแปดฉือของจีนซึ่งก็ประมาณหกฟุตของฝรั่ง ถ้าเทียบเป็นเซนติเมตรก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสามถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตร ก็นับได้ว่าเป็นคนที่รูปร่างสูงใหญ่เลยทีเดียวชีวิตช่วงนั้นนะครับหลังจากที่ไปศึกษาเล่าเรียนกับสำนักบังเต็กกงแล้วก็สุมาเต็กโชแล้วเนี่ย สมัยหนุ่มๆเขาก็เป็นนักประพันธ์เป็นกวีโดยที่ในพงศาวดารสามก๊กเนี่ยไม่เคยพูดเลยนะครับว่าขงเบ้งเป็นคนอ่อนแอ มีโรคภัยไข้เจ็บหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไร เราก็เลยถือว่าเขาเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงคนหนึ่งแต่หลังจากนั้นครับเมื่อมาทำงานกับเล่าปี่แล้วเขาก็ทำงานหนักอย่างมากอย่างที่เราทราบกันดีโดยเฉพาะสมัยหลังจากที่เล่าปี่เสียชีวิตแล้วแล้วก็เล่าเซียนขึ้นเป็นฮ่องเต้เนี่ย ก็ยิ่งต้องทำงานหนักขึ้นกว่าเดิม ทำให้ร่างกายของเบ้งเนี่ยทรุดโทรมลงไปมากในการศึกที่บุกวุยก๊กนะครับมีการขับเคี่ยวกันระหว่างขงเบ้งกับสุมาอี้หลายครั้ง แล้วทั้งในสามก๊กฉบับ วรรณกรรมแล้วก็สามก๊กฉบับจดหมายเหตุเนี่ยกล่าวตรงกันนะครับว่าสุมาอี้เนี่ยเคยทำนายเอาไว้ว่า ขงเบ้งเนี่ยไม่น่าจะอายุยืนโดยในเรื่องประวัติชีวิตที่ตั้นสิวได้บันทึกเอาไว้นะครับถ้าท่านได้ฟังประวัติของตั้นสิวแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า ประวัติคนแรกที่ตั้นสิวเขียนเอาไว้ก็คือประวัติของขงเบ้งนั่นเองแล้วก็จะมีข้อเขียนหนึ่งนะครับที่ตั้นสิวบันทึกเอาไว้ในประวัติของสุมาอี้ด้วยโดยบันทึกเอาไว้ว่าครั้งหนึ่ง ขงเบ้งเนี่ยได้ส่งทูตไปพบกับสุมาอี้แต่สุมาอี้เนี่ยไม่ถามเรื่องการทหารเลยนะครับแต่กลับถามเรื่องการกินอยู่หลับนอนชีวิตประจำวันการทำงานอะไรอย่างเงี้ยของขงเบ้งต่อทูต ทูตนี่ก็ซื่อมากครับตอบเป็นความจริงเลยว่าอ๋อท่านขงเบ้งน่ะเหรอนอนดึกตื่นเช้าแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโทษโบยตั้งแต่ยี่สิบทีขึ้นไปนะตัวแกเองก็จะต้องออกมาตรวจด้วยทุกครั้งเลยว่าเอ่อสาเหตุอะไรยังไง เพราะว่าการโบย ยี่สิบ ทีขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นโทษหนักพอสมควร คือเรียกว่าในกองทัพเนี่ยจะต้องลงมาดูด้วยแทบทุกเรื่อง กินอาหารก็ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าเอาแต่ทำงานตรวจเอกสาร ตรากตำอย่างหนัก นอนก็ดึก พอสุมาอี้ได้ยินอย่างนี้ยิ้มเลยครับ แล้วก็พูดเลยว่าขงเบ้งต้องตายแน่นอนไม่ช้าก็เร็ว ซึ่งก็เป็นจริงอย่างที่สุมาอี้พูดเอาไว้ครับ คาดคะเนเอาไว้นะครับ เพราะว่า ขงเบ้งเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่อายุแค่ ห้าสิบสี่ ปีเท่านั้นเอง สมัยเราเนี่ยนะครับ ห้าสิบ ปีกว่าๆเนี่ยถือว่ายังหนุ่มอยู่เลยนะครับ แล้วทำไมสุมาอี้เนี่ยถึงได้ทำนายสุขภาพขงเบ้งได้แม่นยำนัก คือถ้าเกิดเรามาดูจากสภาพชีวิตของขงเบ้งในค่ายทหารเนี่ยจากคำพูดของทูตแล้วเนี่ยประโยคแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนนอนดึกตื่นเช้า ตรากตรำทำงาน ทำให้เราได้ทราบว่าขงเบ้งเนี่ยนอนไม่พอติดต่อกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็โทษโบยยี่สิบทีขึ้นไปเนี่ยจะต้องมาตรวจสอบด้วยตัวเองอีก คือเรื่องแบบนี้ถือว่าลงไปคุมแทบทุกเรื่องนะครับ ถ้าหลักการบริหารแล้วเนี่ยถือว่าล้มเหลว ผมไม่ได้ว่าขงเบ้งนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูลำดับชั้นการบริหารเนี่ย การที่ทำตัวเป็นหลงจู้แล้วลงไปดูทุกเรื่องแบบนี้ มันสิ้นเปลืองพลังงานมากครับ เวลากินก็ไม่มี เวลานอนก็ไม่มี เป็นการแบกภาระทำงานหนักเกินวิสัยของคนทั่วไป ร่างกายเราเนี่ยถ้าใช้มันมากๆแล้วมันก็ทรุดโทรมลงไปได้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม คือคนจีนสมัยนั้นเนี่ยเขามีหลักการแพทย์แผนจีนที่เรียกว่าชี่หรือว่าพลังงาน เขาบอกว่าความโกรธเนี่ยจะทำให้ชี่ พุ่งสูง ถ้าดีใจเนี่ยจะทำให้ชี่เฉื่อยชา ถ้าโศกเศร้าก็จะทำให้ชี่สลาย ส่วนความกลัวจะทำให้ชี่ตกลงไป กระจุกรวมตัวกัน ส่วนความรุ่มร้อนก็จะทำให้ชี่กระจายตัว ความตื่นเต้นตกใจจะทำให้ชี่สับสน ความหมกมุ่นจะทำให้ชี่จับแข็ง ซึ่งตลอดชีวิตของขงเบ้งไม่เคยลืมเลยที่จะต้องทำศึกกับวุยก๊ก ปณิธานของแกแน่วแน่มากว่าจะต้องปราบวุยก๊กให้ได้ จึงยกทัพไปตีวุยก๊กหลายครั้งหลายหน แต่เนื่องจากจกก๊กเนี่ยเป็นก๊กที่เล็กที่สุด ทหารก็น้อยกว่า อาณาเขตก็น้อยกว่า เรียกได้ว่าอ่อนแอกว่าอยู่แล้วนะครับ ออกไปสู้กับฝ่ายที่เข้มแข็งกว่า ดังนั้นเนี่ยการใหญ่ ที่ตั้งปณิธานเอาไว้อะ ก็ไม่สำเร็จครับ รบติดพันอยู่หลายปี พอพักรบก็มาเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมการอีก บางครั้งก็ต้องมาแก้ปัญหาในราชสำนัก ไหนก็จะต้องมาระวังระแวงไอ้ฝ่ายง่อก๊กว่ามันจะฉวยโอกาสลอบกัดอีกหรือเปล่า ส่วนเล่าเซียนนี่ก็อย่างที่ทราบครับว่าเป็น ฮ่องเต้ที่ไม่ค่อยเอาไหนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องของเล่าเส้นให้ฟังตอนต่อไปนะครับว่าตัวจริงแกเป็นคนยังไง คือจะแบบเละเทะเหมือนกับในฉบับวรรณกรรมหรือเปล่านะครับ แต่โดยสรุปก็คือเล่าเซียนไม่ใช่ฮ่องเต้ที่ดี ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นแรงกดดันมากๆที่ทำให้ขงเบ้งเนี่ยตรากตรำทำงานเกิดความเครียดสูงมากกินนอนก็ไม่เป็นสุขกล่าวได้ว่า ตัวขงเบ้งเองเนี่ยแกก็รู้ดีนะครับว่าที่แกทำงานขนาดนี้อายุแกคงไม่ยืนแน่ๆดังนั้นจะมีการลำบึงลำพันถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตว่าแกเนี่ย ฆ่าใครไปบ้างแล้วด้วยกลยุทธ์ด้วยกลศึกที่แกคิดเอาไว้ แต่ความมุ่งหมายในชีวิตก็คือยังไงก็จะต้องอุทิศพลังกายพลังใจแม้ตัวตายก็ไม่เป็นไรแสดงความจงรักภักดีต่อเล่าปี่ นะครับเพื่อที่จะสานปณิธานของจกก๊กให้สำเร็จ ทีนี้ในยุคหลังเนี่ยมีนักวิชาการจีนครับเขาชื่อว่าเฉิงเสี่ยวฮั่นแกก็ได้วิเคราะห์สาเหตุการตายของขงเบ้งว่าอาจจะเกิดจากโรคกระเพาะพอเป็นโรคกระเพาะเนี่ยก็ถึงกับกระเพาะทะลุซึ่งในจดหมายเหตุเนี่ยเขียนเอาไว้ว่า กระอักเลือดตายก็คือกระเพาะเนี่ยเป็นแผลนะครับก็อาจจะมีเลือดมีอะไรออกมาเวลาอาเจียนนะครับทีนี้เราไปดูหลักการถนอมสุขภาพของคนจีนโบราณคือคนจีนโบราณเนี่ยเขาให้ความสำคัญแก่การรักษาสุขภาพอย่างเช่นคัมภีร์หวงตี้เน่ยจิงกล่าวไว้ว่าคนเรานั้นหากสามารถถนอมรักษาทั้งกายและใจไปด้วยกัน และฟื้นฟูทั้งในและนอกไปด้วยกันก็จะมีอายุยืนนานเกินร้อยปีได้เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าให้เราคิดถึงคุณค่าการมีชีวิตของเราอยู่ก่อนนั่นก็คือการถนอมรักษาจิตใจของเราเองนั้นเป็นอันดับแรก พื้นฐานของการถนอมรักษาสุขภาพเนี่ยจะต้องมีใจมาก่อน ถึงจะรักษากายได้แล้วเราจะรักษาใจได้อย่างไร ในยุคนั้นนะครับลัทธิขงจื๊อกับลัทธิเต๋าเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วรวมทั้งพระพุทธศาสนาด้วย ซึ่งทัศนคติในเรื่องนี้เนี่ย อาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆสักทีเดียวแต่ก็มีความคล้ายกัน ซึ่งคนส่วนมากก็เห็นว่ามันสำคัญที่สุดก็คือ การรักษาจิตใจ การรักษาจิตใจในลัทธิขงจื๊อก็คือการมีคุณธรรม ประจำใจซึ่งจะทำให้สุขภาพจิตเราเนี่ยเบิกบานแจ่มใสสุขุมหนักแน่นแล้วก็เปิดกว้างอย่างมีเหตุผล อย่างพุทธเรานี่ก็บอกว่าทำจิตใจให้ผ่องใสใช่ไหมครับ ละชั่วทำดีแล้วก็สุดท้ายก็คือต้องทำจิตใจให้ผ่องใสซึ่งก็คล้ายๆกัน เพราะคนในยุคนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอารมณ์ที่ผันแปรง่ายเนี่ยจะนำโรคมาสู่ร่างกายได้โดยง่าย ซึ่งคัมภีร์หวงตี้เน่ยจิงเนี่ยเห็นว่า อารมณ์ดีใจโกรธทุกข์ร้อนหมกมุ่นโศกเศร้ากลัวตื่นเต้นดีใจอะไรทั้งหลายเนี่ยเจ็ดประการเนี่ย เป็นสาเหตุสำคัญของความเจ็บป่วยซึ่งเขาก็มีคำกล่าวไว้ว่าโกรธทำลายตับดีใจทำลายหัวใจหมกมุ่นทำลายม้ามทุกข์ร้อนทำลายปอดกลัวทำลายไต ดังนั้นเนี่ยจะต้องรักษาเหตุผลและก็ความสมดุลของอารมณ์เอาไว้ จึงจะปฏิบัติกับการขึ้นการลงของจิต ในชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุข คือเราก็จะไม่ดีใจเพราะวัตถุ หรือเสียใจเพราะคิดถึงแต่ตัวเอง ปล่อยให้มันเป็นไปตามภาวะวิสัยของมัน จิตใจถึงจะแข็งแรงอายุยืนครับ ตัวขงเบ้งเองเนี่ยก็เคยพูดเอาไว้นะครับว่า หากเขาเนี่ยไม่สันโดษแล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถทำจิตใจให้แจ่มใสได้ หากไม่สมถะก็จะไม่สามารถมีปณิธานอันกว้างไกลได้ จะเห็นได้ว่าตัวขงเบ้งเนี่ยก็เข้าใจวิธีแห่งการถนอมสุขภาพนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ตัวเองเนี่ยกลับทำไม่ได้ตามหลักการที่ตัวเองรู้ ซึ่งจากหลักการพื้นฐานเรื่องการถนอมรักษาจิตใจนี้นะครับ ก็มีคนประยุกต์เอามาเป็นหลักปฏิบัติในการถนอมสุขภาพออกมาด้วย ก็คือการปรับเรื่องการกิน แล้วก็วิธีการบำรุงรักษาร่างกายเพื่อให้สอดคล้องกับแต่ละฤดูกาล คัมภีร์ยังกล่าวไปอีกว่านะครับ ในฤดูใบไม้ผลิเนี่ย สรรพสิ่งทั้งหลายจะค่อยๆฟื้นคืนชีพ ดังนั้นคนเนี่ยจึงสามารถที่จะนอนดึกตื่นเช้าได้พร้อมกับการเดินออกกำลังในลานบ้าน คือให้เดินมากๆเพื่อที่จะบำรุงร่างกาย ส่วนในฤดูร้อนเนี่ย คนควรจะต้องรักษาจิตใจให้สงบ พยายามระงับอารมณ์นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอารมณ์ใดๆขึ้น ส่วนในฤดูใบไม้ร่วง ควรจะนอนแต่หัวค่ำแล้วก็ตื่นแต่เช้า คือพอไก่ขันแล้วก็ลุกขึ้นออกจากที่นอนได้ ส่วนฤดูหนาวน่ะอากาศมันจะเย็นมาก ควรนอนแต่หัวค่ำแล้วก็ตื่นสายๆ ซึ่งการปฏิบัติเช่นนี้เขาเรียกว่าหลักวสันต์และคิมหันบำรุงหยาง ศาสตร์และเหมันบำรุงหยิน และในขณะเดียวกันเนี่ย อย่ามีจิตใจละโมบโลภมากในทรัพย์สินยศศักดิ์กามคุณ รวมทั้งการอยากกินอาหารเลิศหรูมากๆด้วย เพราะความตะกละตะกามในในทุกสิ่ง คือศาสนาพุทธเราก็เรียกว่ากิเลสทั้งหลายเนี่ยทำให้เกิดความละโมบ ร่างกายก็จะเสียสมดุล อันเป็นเหตุให้เจ็บป่วยได้ในที่สุด คัมภีร์หวงตี้ในจริงเนี่ยยังกล่าวต่อไปอีกนะครับว่า ดูนานทำลายเลือด นอนนานทำลายพลังหรือชี่ นั่งนานทำลายเนื้อ ยืนนานทำลายกระดูก เดินนานทำลายเอ็น ดังนั้นเนี่ยทุกคนที่จะออกกำลังกายก็ควรจะออกกำลังกายแต่พอดีพอดี ให้ทั่วถึงทุกส่วนไม่ใช่แค่เฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่ง ซึ่งจากหลักการนี้นะครับลัทธิขงจื๊อจึงใช้ศิลปศาสตร์หกประการ มาอบรมกล่อมเกลาศิษย์ทั้งหลายของเขานะครับ ให้อ่านออกเขียนได้ ทั้งยังให้ฝึกขี่ม้ายิงธนู แล้วก็ยังเสริมด้วยดนตรีฟ้อนรำการคำนวณคณิตศาสตร์อีก แล้วยังมีวิชาขับรถหรือขับม้านั่นเองในสมัยนั้น อันเป็นวิชาเฉพาะทางก็เพื่อที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยจะได้ปรับสมดุลของร่างกายและจิตใจ ไปพร้อมๆกันเพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายในการบำรุงรักษาสุขภาพจิตและสุขภาพกายครับ และสุดท้ายก็คือเรื่องกิน ฝรั่งก็บอกว่า you are what you eat คนโบราณเขาก็พูดไว้เสมอว่ากินธัญพืชเจริญงอกงาม คัมภีร์หวงตี้เน่ยจิงก็เลยบอกว่าหากไม่มีธัญพืช ครึ่งวันพลังจะเสื่อมถอย ถึงหนึ่งวันพลังก็จะลดน้อยถอยลง กล่าวโดยสรุปจากนักวิชาการที่ชื่อเฉิงเสี่ยวฮั่นก็ได้ความดังนี้นะครับ ขงเบ้งเสียชีวิตจาก การเป็นโรคกระเพาะ เพราะความเครียดบวกกับการที่พักผ่อนน้อย แล้วก็ไม่ค่อยได้กินข้าวนั่นเอง นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีนักวิชาการหรือว่านักประวัติศาสตร์บางส่วน คาดว่าสาเหตุที่ทำให้ จูกัดเหลียงขงเบ้งของเราเนี่ยเสียชีวิต ก็อาจจะเกิดจากโรคตับแข็งครับ เพราะว่าคนจีนในยุคนั้นเนี่ย เรียกว่าเป็นนักดื่มตัวยงกันเลยทีเดียว ดื่มกันแทบจะทุกวันนะครับ แล้วยิ่งเครียดไม่ค่อยกินข้าว ดื่มแต่เหล้าแทนน้ำแทนข้าว ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่า ขงเบ้งเนี่ยเป็นโรคตับแข็ง ส่วนอีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับ นักวิชาการบางส่วนก็บอกว่า อาจจะถูกยุงกัดครับ อาจจะเป็นยุงลาย ก็ทำให้เป็นไข้เลือดออกผสมผสานไปด้วย ไข้เลือดออกเนี่ยก็จะทำให้มีไข้สูงเกิน สี่สิบ องศา จะมีอาการอ่อนเพลียซึม จะทำให้เบื่ออาหารแล้วก็อาเจียนออกมา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ยังไม่สามารถฟันธงลงไปได้ว่าป่วยด้วยโรคอะไรแน่นอน อาจจะรวมๆกัน หรืออาจจากอันใดอันหนึ่ง แล้วก็มีโรคบางโรคแทรกซ้อนขึ้นมาก็ได้ ดังนั้นเนี่ยในจดหมายเหตุก็เลยไม่ฟันธงครับว่าเป็นอะไรเสียชีวิต เพียงแต่บอกว่าป่วย อาเจียนเป็นเลือดแล้วก็ ตาย ทั้งช่องเราก็สรุปได้เพียงเท่านี้นะครับ สัปดาห์นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากฟังตอนต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาด คลิปที่เกี่ยวกับสามก๊กและอื่นๆ ที่ค่อนข้างจะไม่ซ้ำกับใครนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ